มาพี่น้องบัดนี้กินสามัคคีกันเด้อพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้ฮ้อนๆกับหมกปลานิล
เป็นบ่ค่ายนะบ่คือว่า ว่าได้ไหม
สบายดี
สบายดี
ไปดิ
พี่น้อง
กินอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินข้าว
จะกิน
อืมเสียดายสอง
คุณแม่นั่งตรงกลางเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นั่งโลดเป็นแม่กันนั่งข้างกลางนั่นแหละ
ซีมก่อน
อันนี้คือบางเจ้าแท้ ยกเอาคนละปั้นคนละปั้นพ่อนะกสิดาปั้นให้
เขาบอกกินเขา
น้ำบอกแล้ว
เอาหน่อยหนึ่งเอาข้อสำเร็จแล้ว
จกเองก็ได้ปะ
มาพี่น้องกินแกงหน่อไม้ห่อนๆน้ำกันเด้อ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
สั่งเลยเนี่ย
แกงหน่อไม้หมกปลานิลพี่น้อง
มันบังเจ้า
มกปลาเป็นตะแสบแท้
เปิดจานก็ได้
อะกรีมกปลาเนี่ยก็ได้ ฝนกระตกงี้งี้
มันบ่เศร้านะคนมา
เนาะเอานี้ก่อนแล้วสิ
ระวังร่วงเด้อ
บ่ต้องดอก
อืมผลชาติเนี่ย
เอาสบายดีเด้อ
ผลชาตินะ
ขาดโลดนะ
ยับมาอีกโอ้ยจังอ่ะ มันเห็นแต่ละ
เห็น
กันน้ำเพิ่นว่า
กันน้ำอีกแล้ว
กันน้ำมันจะหัวกันน้ำไปหาหน่อไม้นั่งแช่จนว่าน้ำไหลจกโจ
อืมผักคะงามพี่น้องผักคะนะ
ต้องต้องโทรศัพท์มันดังต้องต้องจนสุดทาง
ผักคะนะ ตำม่วงครับแล้ว ตำมะฮุ่ง
ย่องเลยแม่บาทหนึ่ง
แซ่บ
แซ่บแกงหน่อไม้ก็
แซ่บ
มกปลาก็แซ่บแซ่บมากแซ่บ
แซ่บ
เออใครแน่กินต่อสนะ
อืมบ่ย่องบ่ได้กินได้
เออกินเลย เบิ่งนี่เอามาตัดอยู่
ว่าตำมะขามน้อยผักขะแยงเนาะอ้น
นี่ละมะขามเดือนเป็นมาเหี่ยวแล้ว
อืมขามน้อยเพื่อน
มีอะไรกินกินนี่กินกินเสือ
เนี่ย ตำมะขาม
ตำมะขามน้อยก็มีว่ะขามน้อยผัวยนเอามามันเอามะกะลา ตำกินผักตำใส่กับผักขะแยงเนาะ
อืม แสบจิ้วเลย
กินตีสบายจะหน่อยมะขามป่าซื้อมา มีพริก
อืมเฮ็ดแจ่วกิน
อืมเจียวผง
หมกคำใหญ่ของเจ้าค่ะ
คนมะขามใหญ่เด้พอดีคุยคักจำเจียวผงคักจะได้น่ะ
ตัวจิ้วคอขนาด
น้ำได้มาขอมือมา
ยำ
น้ำดำนา
ให้มันน้อยเรื่องเก่าเลยสิ
น้ำดำนาแซงเนาะ
โอ้ดำนาแซง
ยำนี่เหรอวะเนี่ย
เกี่ยวข้าวนาแซงพอแล้ว
อันนี้นี่แล้วบักโค
อืม เออยำนี่แหละโค
เอาเมื่อให้ผัวตัวมกหนึ่งเด้อ
เกี่ยวข้าว นั่งเกี่ยวข้าวนี่ละ
ยันว่าอิ่มแต่เมีย
อืมแซ่บไปหมกป่านะ เฮ็ดขายแบบว่า
หืม
เฮ็ดขายก็ขายเนาะ
แซ่บเบิดมาเฮ็ดหยังค่ะ เฮ็ดหยังได้ มันบ่มีผู้ไปขาย
อืมยากผมอะ เห็นบ่เขาขี่ไปขายห้องหมอนะ
อื เห็นไหมเห็นไหมจะมาขายให้เนี่ย
เช้าบอกข้าวเมาเช้าบอกหมกม่วงค่ะ ว่าพอกินข้าวเมาเขาบ่อิ่มแล้วเขาคิดในใจว้าวว่ะถุงสิบพัน
อืม นั่นแหละ ไปรอขายอยู่ในห้องหมอ
ก็เห็ดเป็น
ของเห็ดของกินสุกนะ
กับข้าวกับน้ำ
อืม
ข้าวต้มขนม
เขาซื้อแล้วกินเนี่ย
ห้องหมอเนี่ย
เอาก้าวยุไปขายเนี่ย
ห้องหอห้องงาม
เจ้าผัดเคยเนาะขอยผัดบ่เคยไปขายเลย มันก็จะเก่งๆอายๆหั้นนะ
ช่วยซื้อหมกป่าช่วยแน่เนี่ย
ก็มันนะ
แซ่บ
อืม
ไปขายอาย
มุกเท่าไรเปล่าวะ
เอาเบอร์ให้พร้อมอีก
แต่อายเลย
อืมค้าขายไปอ้ายนะทางคือกัน
ขาย
เอาเบอร์ให้พร้อม
ไปหาหน่อไม้มาให้ไปทงไปทงไปทงขี่รถหลอกขาย
มกละสิบพันสิบพันหกสิบ
อืม
อืม
ก็มีแล้วมกหา
ต้องขายแบบเป็นหมู่บ้านชุมชน
อืมหมกสิบเด้อ
มกสิบก็แหละ
เฮ้ยมันคือแบบอ้ายอะมาขายของกินใช่บ่
เอาเขาซื้อแล้วหมกสิบ
เออ
อืมตลาดมันคือ
ถ้าอ้ายนะ เห็ดรถแบบนั้นนะขายของกินคืออ้ายนะมาขายของแถว
ส่งหมอแพนนะหมกแปดหมอแพนก็ขายสิบ หมอกินนะ
ข้าง
ถ่าย ยูทูบ ไปนำติ ลูกค้ามาแล้วพี่น้อง
เด็กคือสาวเซิร์มเนาะ
คือกันกับมันเบิ่งไปมากก็จะคล้ายๆกับเบาหลีผัวหนูเนาะ
บ่คือแล้ว นั่นน่ะพัฒนาทันทัน
คือ
แต่แล้วผมไม่เคยเห็นตัวจริงเลยเห็นแต่ในคลิป
อืม
ไปเบาลิ
นี่น้อยคือกันตัวนี้น้อย
รถยูนิเทลบ่แม่นบ่ คือยูนิเทลทางข้าง
มาอย่าง
บ่มี
มองไง
บ่แม่นบ่
อยู่เที่ยวมาอย่าง
บ่แม่นเบิ่งก็คือ แซ่บดีหมกป่าน
ได้ไหม
อืม
ยิ้มก็เด้อพี่น้อง แซ่บเลย
มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ฝนตกรินแง่
พรุ่งนี้สนองพาแซบมา
มื้ออื่นบ่
มื้ออื่นบ่
มากับ มากับผัวเขาวะ
มากับผัวนอนคืนหนึ่งเหมือนกัน
อือหือ
พัวนำก้นบ่บัด
อยู่ผู้เดียวบ่ม่วนเนาะก็ว่าเล่นนั่นน่ะ
ไปใส่ก็มีผัวไปนำกับบ่ม่วนอีกบัดนี้บ่คักอีก
เอ้าเป็นหยังล่ะ
ค่ะ
ไปผัวมีมีภายว่าภายนะ เรามักอย่างนั้นนะผัวเมียไปไปกัน
ว่ามานำก็ดีเหรอวะ
ไปไกลเนี่ยนี่ต้องไปนำกันนะ
พร้อมผัวพร้อมเมียมาแล้วดี
เนาะ
อืม
เออคันว่าไปใกล้ๆทำนี่เนาะ มึงไปก็ไปเดี๋ยวเด้อ
เด็กปะ
โอเค เมียอยากเมื่อผัวบ่อยากเมื่อแบบนี้นะ
เออก็อยากเมื่อพร้อมกันหั่นแหละเนาะ
เพิ่นสิมาซื้อกิโลติ ค่ะ อิหยัง
กินโตพี่น้องเอ้ย แซ่บอะไรเนาะ
แซ่บนะ
หมกปลานี่เนาะ เห็ดขายอีหลีซะบ่นี่
ไม่ขายเลยขายแล้ว
อืมเห็ดเห็ด พ่อขายมือมือแรกอะให้มันแซ่บหาเขาจะติดเลยลูกค้า อีดี
สิคุ้มค่าอยู่บ่
เอาอะไรเอาเอาเลยปลาเท่าเลย
ต้องลดปริมาณลง
อืม เห็ดตอนน้อยลงหรือเห็ดตอนใหญ่เอาสิซะ
ใส่ปีใส่กะหล่ำ
ปลาตัวหนึ่งเจ็ดสิบพันล่ะ
เออ
ปลาตัวใหญ่เนี่ยนี่
บกสิบพันบกหรือว่าบกสิบห้า
เออก็มกสิบพันนั่นแหละ
อืมหกสิบพัน
สิบพันสิบพันสิบพันเฮาก็ลดปริมาณลงเห็ดตอนน้อยลงเนาะหั่นบางลงเฮาบ่เห็ดหนา
ตัวหนึ่งก็
ใส่กะห
แนว
ยัง
ลำ
เห็ดกินอืม
กะหลำใส่
ใส่กะหล่ำใส่ปี
ไอ้กระหล่ำไอ้อัน
เดี๋ยวกะหลำใส่วุ้นเส้น
ตัวหนึ่งสิบมกบก สิบมกจะแบบ กำไรสามสิบพันก็บ่คุ้มอีก
มุกมุกละตอน
ไข่ไข่อีกแล้วเนี่ย
อืมได้ผ้าไข่
บ่ขายก็ได้
อีหยังก็แพงบ่ได้หรอก
ผ้า ผ้าเครื่อง
กำไรยังบ่ได้
ไข่ช่องหน่วย อันเห็ดกินเฉยๆแล้วอันว่าใส่เต็มมักนะ
โอ้ยขายมกน้อยๆเราเนาะเนาะ
อืม
คันเห็ดขายเราต้องเห็ดคือเฮากินนี่นะมันจังแซ่บ
ตัว
อืม
คือเฮาอยากนะ
อยู่ตลาดบ่แซ่บซื้อมา
อืม
อืม
พันเขาให้แม่เนี่ย
อ่านี่แม่แซ่บได้เนี่ย
โอ้กินข้าวนะเฮ็ดข้าวแซ่บ
แซ่บหมกปลา
เก็บแซ่บไว้ก่อนโลด
อืม
เน้นแซ่บเฮ็ดมันมันเว้าดอกเฮ็ดบ่ขี้ที่เครื่องปรุงแล้วมันแซ่บอีหยังคือกัน
เฮ็ดเครื่องขายต้องเฮ็ดให้แซ่บให้ลูกค้าติดใจอย่าประหยัดเครื่องปรุง
หกสิบห้าเขาก็เอานะเอาอะ
อย่าประหยัดเครื่องปรุงแล้วเขาซื้อเจ้าเสือเดียวแล้วเขาบ่ซื้อเจ้าอีก
หกสิบพันบ่มีอย่างหรอก พัน
อยู่ตลาดสิบพันน้อยเดียวหนึ่งแผ่น
สิบห้าไว้
ซื้อมาโลดบ่เชื่อ
ข่อยก็ซื้อแล้วบ่แซ่บข่อยบ่ซื้อนำอีกเด้อข่อย เทื่อเดียวเท่านั้นแหละได้เงินข่อย
เออ
ข่อยแบบนั้นนะ
แซ่บเสียกับไป อยู่อยู่เสียกับซื้อ
คันมีซาเล้งเนาะขับซาเล้ง เฮ็ดของกิน
มีรถเดินรถจักรก็ได้นี่นะแล้วก็เฮ็ดตีลักกระตาสองข้าง
อืมหาใส่กระตาใส่กระตาใส่ขารถจะไปกว่า
เฮ็ดกระจายกระตาลงหั่น
อืม
มัดหัวมัน
ใส่กระตานะฮะอ่ะ
ได้ล่ะ
ขายบ่เบิดผัด ลุกแต่สุมเจ้ากับข้าวสุก
นั่นล่ะ
บูดได้
มื้อแล้วมื้อละก็ยังบูดเนาะมันเด็ด
ว้าเอาว่าเบิดเอาว่า
เบิดแซ่บครับมันอยู่นำคำว่าเฮาค้าขายกะ
ถ้าบ่แซ่บส่งคืนนี่เอ้ย
อืม
กินก่อนโลด
ไปซิมนะแกะซิมมึงก่อนโลด
เออเออ
ทีแรกก็เฮ็ดจักสามสิบมกก่อน
มกหนึงหาเอาให้เพิ่นซิมซะก่อน
อืมเราก็มั่นใจอ่ะว่าแซ่บ
สามสิบมกก่อนทีแรกน่ะนะ
เฮาก็เฮ็ดหลายเงื่องแน่ไปค่ะ
อืม
อืมถ้าซ้ำนี้มันก็ผ่านแล้วนะ
ก็มีออมมีหยังเนี่ยเนาะ
ผ่านเลยซ้ำเนี่ย
อ้อมเฮ็ดหยังนำ
เฮ็ดหลายเรื่องบ่ทันดอกข้อยมีลูกน้อย <laughs> สมมุติว่าเฮ็ดของขายหั้นนะ
ต้องตื่นแต่ดึกแล้ว
เฮ็ดแต่อันเดียว
ซอยกันเฮ็ดผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งขาย ก็ได้ขาย
ต้องมีผู้ช่วย
มื้อนี้มกมื้อมื้อหน้าลาบหมูหัวแม่
เจ้าเว้าง่ายนะเจ้าเอ้ย
ฮะ
มีผู้ไปขายล่ะ
ไม่ยากนะ
บัดสิเฮ็ดอีหลีน่ะบ่ขนาดนี้สิเฮ็ดกัวป้าเฮ็ดนี่นำ นี่ลูกก็ยังโสแหละ บ่ลงมือสิไปเฮ็ดค้าขายอีหลีน่ะ
เห็ดของขายเขาเห็ดกลางคืนเห็ดแต่กลางคืนพี่ มกเมี่ยนมื้อเช้าเขาก็อุ่น
ลูกเจ้าเพื่อที่รับบัดนี้ตู้ก็จะรับแล้วบัด
เอาเอาเนาะหลายคนซอยกันผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งผู้หนึ่งเลย ตื่นมาเตรียมเนาะผู้เตรียมก็เตรียมให้ผู้ไปขายก็เอาไปขายมันก็ไว้
เอาจากคำก่อน สำนี่มันก็ผ่านเราได้เนี่ย
นั่นก็ไหม
อีนุกเอามาไขว้มันลูก
อันนี้บ่
แซ่บเลย
เห็นไหม เห็นไหมเขาเขาเขาจะไปขายให้
กูจะเมื่อขอแห้ง
ไหนวะ
เมื่อกำที่เช้าพู้น เห็ดลองเบิ่งดูไปขายลองเบิ่งดูเนาะ เห็ดลองเบิ่งดู
โอ้หมอกลุ่มพวก
ไปห้องหมอเมืองไปห้องหมอกลุ่มพุ่นแหละสองห้องหมอน่ะ
หมูย่างนะครับไป
เขาขายนะ
เราขาย
ขายญาติคนเจ็บเนาะ
พวกเขามาเผา
อืม
คนเจ็บคนไข้เนี่ยเขาซื้อกินเนี่ย
อืม
เอ้ยบกป่าเด้อบกป่าแซ่บ
อืมขนมสังกะยา
ข้าวเหนียวนอน
บ่แซ่บส่งเงินคืนซิมก่อนก็ได้
เออเห็ดขนมของหวานเนาะเขากินของข้าวแล้วกินของ
อ่า
เขาซีมเนี่ยบ่ซื้อดอกค่ะว่า
บาย
ซื้อบ่ได้นะ
ตายแล้ว
ก็ต้องซื้อละ
นมมันต้องขายเดี๋ยวนี้กินหลิน ขายเนี่ยกินกับเขาเลย
จ้ำบันพี่เจ้าเอ้ย
ลาบหมู มีผักมีน้ำต้มไม่พร้อม อ่าหมูเดือ
ลาบหมูก็ซื้อหนังจากโลหนึ่ง หมูโลหนึ่ง
ป้าลวกมือไปเจ็บป่ะ
ว่ามันได้ที่ก็คนติดเขาอย่างไรก็ เฮ็ดเป็น คาเล้งแล้วบาดเนี่ย ขายแล้วบาดเนี่ย
หาอะไรอย่างขาย
เอาแต่พี่ชาวก็เริ่มจาก น้อยก่อน
อ่าฮะ
เอามา
มาละมานั่ง
หมกป่าจากชาวมกลาบหมูจากชาวถงเนาะ
อืม อันแรกก็เห็ดแนวละหน่อยซะอย่างละสิบละสิบ
ขัวตับใส่มักเสเวอร์หรือว่าอีหยังอีกเฮ็ดประมาณสองสามอย่าง
ซื้อ หัวใจไก่ตับไก่ มาปิ้งขายนำ
อืม
บ่ได้ดอกอ้นน่ะยากลูกน้อยนกเลย
อ่า
สมมุติว่าเฮ็ดอย่างหนึ่งสิเฮ็ดอย่างที่สอง ตื่นแล้วสมมุติว่า
ชุมเจ้าน่ะเว้าง่ายจังวะ ลูกคนเลย
อืมก็ให้มีผู้เอาแหล้วก็เอาผู้หนึงเอาแหล้วเนาะ
เกาะอยู่ อืมใครสิเอาให้ข่อยบ่ ไปแหละพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วเว้ย
เว้าให้มันง่ายเฮ็ดแล้วมันลงมือเฮ็ดแล้วมันอยากลำบากอยู่
ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง
อืม
ลาไปก่อนพี่น้อง
บาย